สวัสดีค่ะ พี่ขวัญนะคะ ซี อี โอ Vega Natural จำกัดนะคะ วันนี้พี่ขวัญก็มาในลุคแบบหวานๆนิดนึงนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็คือ เป็นเรื่องราวที่พี่ขวัญศรัทธานะคะ แล้วก็เราเรามีความเชื่อนะคะ ก็คือสายมูค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะ ไลฟ์สไตล์พี่ขวัญเนี่ยคือพี่ขวัญจะเขาเรียกว่ามีจิตศรัทธานะคะ ต่อองค์พ่อ ปู่ศรีสุโธนะคะ แม่ย่าศรีปทุมมา แล้วก็ปู่อือลือนาคราช องค์พ่อปู่ศรีสัตนคราชนะคะ ราชานาคาธิบดีทุกๆพระองค์นะคะ สี่ตระกูลนะคะ พี่ขวัญเกิดนี่คืออยู่ริมโขงเลยนะคะ แล้วตอนเกิดก็ช่วงเวลาเกือบหกโมง หกโมงถึงทุ่มหนึ่งอะค่ะ พี่ขวัญอายุประมาณสามเดือนเนาะ นอนอยู่เปแบบ อยู่กลางป่าอะไรเงี้ย คุณแม่ก็ไปทำแบบทำ ทำ อ่า ตัด ตัดไม้อะไรเงี้ย ถางหญ้าเนาะ ไปรับจ้างเงี้ย แล้วช่วงที่พักเบรกอะค่ะ ก็กลับมาที่ ที่กระท่อมอะค่ะ ที่เอาพี่ขวัญนอนไว้ มีงูตัวใหญ่เลยนะคะ นั่นคือคุณแม่เล่าว่างูตัวนั้นนะคะ ลายป้องเป็นสีแบบ เหลืองแดงตัวใหญ่ค่ะ เท่า เท่าแขนค่ะ นอนขดอยู่ที่ใต้เปล คุณแม่ก็เดินมาก็แบบโอ้โห แบบแทบช็อกเลยนะ แบบมีงูแบบกลัวจะฉกลูก เพราะน่าจะเป็นงูแบบดุด้วยค่ะ มีพิษ พอเขาเห็นคนมาเนี่ย เขาก็ ค่อยๆหมอบลงเลื้อยๆ แล้วก็เลื้อยไปค่ะ ขดไว้ตรงเปลแล้วเลื้อยๆออกไป นั่นเป็นสิ่งที่ ทางชาวบ้านนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่แถวภาคอีสานบอกว่างูเขามาปกป้องนะคะเนี่ยพี่ขวัญก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยเราเรามีความผูกพันกับงูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดปีมะเส็งด้วย แล้วก็วันเสาร์ด้วยนะคะ ค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นลูกหลานพญานาคนะคะ เพราะทุกครั้งที่พี่ขวัญไปทำบุญหรืออะไรเนี่ย จะรู้สึกแบบสื่อถึงถึงท่านหรือฝันถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวพี่ขวัญนะคะ มาเล่าให้ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่เรา ศรัทธาอีกอันหนึ่งอีกองค์หนึ่งนะคะ คือองค์พ่อพระพิฆเนศ อันนี้ท่านก็เป็นองค์เทพเกี่ยวกับค้าขายนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็มีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่พี่ขวัญก็เขาเรียกว่าเอ่อเชื่อนะคะ แล้วก็ศรัทธา แล้วก็ศึกษานะคะ ก็จะเป็นหินนะคะ หินหรือสีของหินหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันจะช่วยเสริมดวงของเรานะคะ นี่ค่ะ เวลาพี่ขวัญเอามาปุ๊บเนี่ย มันเย็นนะคะ แล้วมันรู้สึกทำให้ตัวของเราอะ มีความรู้สึกเย็นๆนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าหินนะมันมีพลังงานบางอย่างนะคะ มันเขาเรียกว่าทำให้เราดูดดูดพลังงานด้านดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ปลดปล่อยสิ่งที่แบบไม่ดีออกไป แล้วก็เสริมพลังงานด้านดียิ่งใครที่ เขาเรียกว่าราศีธาตุอะไรเนี่ยเรามาใส่หินที่เกี่ยวกับธาตุตัวเองเสริมดวงตัวเองเนี่ยยิ่งดีนะคะ ค่ะ Tiger Eye นะคะอันนี้อันนี้ก็ของพี่ขวัญเองนะคะค่ะก็จะเป็นหินลาย หินตาเสือนะคะลายของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะกับสีน้ำตาลนะคะอาจจะมีสีน้ำเงินร่วมอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะของพี่ขวัญนี่นะคะเป็นสามเสือเลยนะคะนี่เลยค่ะสามเสือนะคะเป็น Tiger Eye นะคะแล้ว หินในกำไลนี้นะคะตกเลขห้าเพราะว่าเม็ดเนี่ยสิบสี่เม็ดนะคะ เลขสิบสี่ก็จักรพรรดิแล้วบวกกันได้ห้าได้ห้าคือเลขมงคลนะคะ เลขมั่งคั่งนะคะ Tiger Eye นะคะ เวลาสวมใส่แล้วเสริมอะไรเราบ้างนะคะ เป็นหินที่มีพลังแล้วก็อำนาจบารมีนะคะ เขาเรียกว่าเป็นหินที่ป้องกันนะคะสิ่งที่ไม่ดีเข้าในตัวเราได้นะคะแล้วก็เป็นหินที่ดูดซับนะคะเขาเรียกว่า ครบหมดเลยนะคะสำหรับ Tiger Eye ค่ะแล้วก็เสริมดวงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อังคารพฤหัสค่ะค่ะเพราะว่าหิน Tiger Eye เนี่ยเรามีห้าธาตุนะคะที่พี่ขวัญนำมานี่นะคะก็คือห้าธาตุเลยนะคะสามเสือค่ะหินตาเสือนะคะสามเสืออยู่ในนี้นะคะแล้วก็เป็นห้าธาตุด้วยค่ะคือครบหมดเลยนะคะพลังอำนาจบารมีคือเขาเรียกว่าเงินทองนะคะมาเมตตามหานิยมป้องกันสิ่งชั่วร้ายด้วยนะคะสิ่งที่ไม่ดีค่ะเข้าหาเราค่ะ ถ้าเราอยากจะให้เกิดปาฏิหาริย์เนี่ยเราต้องเกิดจากความเชื่อจากจิตใจเราก่อนนะคะค่ะมันต้องเกิดศรัทธาจากจิตใจเราก่อนนะคะค่ะแล้วปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ